อ๋อฮู้ว่าอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้อายุน้องฮู้บ่
อืมสิบสาม
โอ้สิบสามพี่น้องเอ้ยโอ้ยยับเข้าไปในอีกก่อนเอาฮักกะฮักนำกันนะเด้อน้องจงเด้อมันฮักอะไรเด้นี่เนาะ
มันฮัก
แล้วเอายืนอยู่นอกเช้าพี่น้องเอ้ยฮักกะลีในเฮือนน้องจงพี่น้องเอ้ยเออบัดค่ำมาเลยเจ้าไปตักน้ำอยู่ไสนี่น้องจงน้ำใส่
ตักน้ำอยู่ตรงห้วย
เจ้าไปตักเองบ่
ตักเอง
อ๋อแม่เจ้าได้ฉะคำมาเพิ่นเฮ็ดหยังแม่เจ้า
เรามาเราไปนึ่งข้าว
เบิ่งลูกยังออกเนาะสบายดีพี่น้องกับสบายดีน้ำเบานะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ Billy ก็มาเฮือนน้องสาวคนหนึงเนาะเห็นเพิ่นย่างลบไปลบมาพา Billy ไปถ่ายคลิปเฮือนนั้นเฮือนนี้อ่า Billy ก็เลยถามว่าเฮือนเจ้าอยู่ไสเพิ่นว่าเฮือนเฮาอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะขอขึ้นไปเฮือนเพิ่นก่อนอันนี้เฮือนลาวพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นน้องเรานี่เพิ่นนั่งอยู่เทิงขึ้นไปก่อนพี่น้องเอ้ยคือคุ้นๆน้องอยู่เด้มันเขาเคยอ้ายหักซะเนาะฮักบ่นี่บ่ฮักบ่เออพาโธ่อยู่จักคนนี่นั่งอยู่ในเฮือนนี่สบายดีดูหานบสบายดีเพิ่นนะ
สวัสดี
ยับเข้าไปในอีกก็ได้นั่งนะเออเบิ่งอาจสิเข้าไปในนี่พาโธ่บ่ฮักบ่
ฮัก
ฮะ
มันฮักแล้ว
มันฮักแล้วเอาอันนี้หนีบใส่ข้อนี่มึงหนีบใส่ข้อเสือนี่หนีบเป็นบ่เออเอานั่งลงนะนั่งลงอันนี้แม่เจ้าไปใช่ละแม่เจ้า
ไปสอน
ไปช้อน
โดย
โอ้เจ้ากินข้าวแล้วบ่พาน้องกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืมเจ้าเจ้าเคยถ่ายคลิปอยู่บ่
บ่
เคยมีคนมาถ่ายแบบอ้ายอยู่บ่
บ่
บ่เคย
โดย
อืมอันนี้น้องเจ้าบ่นี่ชื่อได้น้องเจ้านี่
เสื้อทรง
อาชง
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเฮือนเรามันพามันรู้ออกเบิดพี่น้องเอ้ยค่ำมานี่เจ้าไปนอนไสค่ำมานี่
เจ้าอยู่เฮือนแม่เฒ่าอยู่พุ่น
นอนเฮือนแม่เฒ่า
โดย
เป็นเป็นหยังล่ะคือบ่ได้นอนอยู่ในเฮือนตอนนี้ซะ
ว่าอยากนอน
เออมันนอนหลายคนบ่
โดย
คุมื้อนี่เจ้ายังเข้าโรงเรียนอยู่บ่คุมื้อนี่
ข้าว
อ๋อชื่อเข้าโรงเรียนนี่ชื่อใดชื่อเข้าโรงเรียนเจ้าชื่อเจ้า
ชื่อจง
น้องจง
โดย
อ๋อฮู้ว่าอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้อายุน้องฮู้บ่
อืมสิบสาม
โอ้สิบสามพี่น้องเอ้ยโอ้ยยับเข้าไปในอีกก่อนเอาฮักกะฮักนำกันนะเด้อน้องจงเด้อมันฮักอะไรเด้นี่เนาะ
มันฮัก
แล้วเอายืนอยู่นอกเช้าพี่น้องเอ้ยฮักกะลีในเฮือนน้องจงพี่น้องเอ้ยเออ บัดค่ำมาแล้วเจ้าไปตักน้ำอยู่ไสนี่น้องจงน้ำใส่
ตักน้ำอยู่หนองห้วย
เจ้าไปตักเองบ่
ตักเอง
อ๋อ แม่เจ้าได้ฉะคำมาเพิ่นเฮ็ดหยังแม่เจ้า
เรามาเราไปนึ่งข้าว
เบิ่งลูกยกออกเนาะ
นึ่งข้าว แม่
นึ่งข้าว
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเฮือนน้องจงนี่ก็เอ้ยหกเลยเครื่องของก็ หลายอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นน้องเป็นคนที่พา Billy ไปถ่ายคลิปเฮือนนั้นเฮือนนี้เนาะ อ่าแล้ว Billy ก็เลยถามว่าเฮือนน้องอยู่ไส อ่าน้องก็เลยชี้มาใช้ได้เฮือนเฮาว่าซั่นโอ้ผดานยังก็รู้ออกหมดเลยพี่น้องเอ้ย อีหยังเนาะผู้นี้คือคือแมวนี่
นี่น้องส้มนี่มันเตะ
ฮะ
มันแหละเตะนี่มันนะ
ผู้ใดเตะ
นี่
ป้าเท่าคือดื้ออหลีเนาะน้องเจ้าเนาะ
ขี้ดื้อ โดย
อืม น้องเอ้ย พ่อก็บ่อยู่
โดย
เอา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 บักหลาตกได้ลูก เฮ็ดดีเฮ็ดดีตกได้ ดื้ออหลีน้องเจ้าเนาะ
โดย
อืมตัว
ว่ามือ
ฮะ
ว่า
อันนี้ก็น้องบ่นี่กะ
บ่
โอ้ไผอันนี้หลานบ่ เออ <laughs> เต้าไม่ตะ นี่พี่น้องเอ้ยนี่หลานเพิ่น โอ้ยเด็กน้อยเป็นตาแพงนี่หลายอะดิ อ่า น้องนี่เป็นคนรู้จักความพี่น้องเอ้ยอ่าพา Billy ไปถ่ายคลิปข้างในนี่อย่าบอกด้วยครับ โอ้ยบักหลาเอ้ย <laughs> จะเป็นเจ้าดื้อเนาะ ดื้อเนาะเจ้าเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่า Billy มามื้อนี้ก็บ่มีหยังสิตอบแทนน้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องพาไปถ่ายคลิปตลอด เอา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 โอเล่ โอเล่ จักไปใช้เบิดเลยทีมงานกับพี่น้องเอ้ย ปบปะ Billy เบิดเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวอ้ายสิเอาอ่าเอาข้าวกับมีให้เจ้าเด้อ
โดย
เป็นการตอบแทนที่ว่าเจ้าพาอ้ายไปถ่ายคลิปเฮือนนั่นเฮือนนี่เด้อ
โดย
เออน้องพา Billy ไปพี่น้องเอ้ยพาไปเฮือนนั่นเฮือนนี่แล่นไปตลอดอ่าเฮือนนี่ก็บ่มีแล้วว่าเฮือนนี่ก็ทุกข์เฮือนนี่ก็ทุกข์ คิดว่าก็พาไปตลอดพี่น้องเอ้ย เอ้าสิเปิดเพลงบ่ เดือเลยพี่น้องโอ้ยเปิดเพลงนึงนึงนึงอยู่พี่น้องเอ้ย อ่านั่งเฝ้า Billy อยู่นี่ก็โอ้ย เอาคันซั่นก็เด้ออ้ายสิใช่ละจักไปทางไหนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยทีมงานข่อยก็เนี่ยหาบ่เห็นซ้ำ สิเอาข้าวให้เพิ่นน้องเพิ่นนี่จักไปทางไหนเบิดเลยหนีปะข่อยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
เจียนยงเฮ
ไปปากเด้อหลาเด้อเออ เอาเคยให้น้องอยู่บ่
เอ
บ่ให้
โดยแพง้
โอ ยแพง
โดย
นั่นแหละเจ้าเจ้าแพงนี่เจ้าเจ้าต้องสอนเรานำเด้ ตัวใดตัวใดตัวใดบ่ถูกแล้วเจ้าต้องสอนเพิ่นเด้อคันเจ้าแพงเพิ่นเด้อ
ตามจีนมา โดย
แต่คันเจ้าบ่สอนนี่บ่ถูกได้เจ้าแพงบ่ถูกทางได้เด้อ
จีนด้วยมือ โดย ด้วยมือ
เออเจ้าต้องบอกเพิ่นตัวนี้ถูกเด้อตัวนี้บ่ถูกเด้อ
โดย
นั่นเด้ออ้ายสิบอกเด้อ
โดย ที่บอกเด้อ
เออ จักอีหยังพี่น้องโอ้ยเสือนี่ เออ ค่ำๆพ่อกับแม่เจ้าจังมาเนาะ
โดย
อืม ก็ฮู้จักความอยู่พี่น้องเอ้ยน้องคนนี้ก็ดุอยู่หนึ่งข้าวเป่าพันนี่หนึ่งข้าวหนึ่งไผไอ้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่เฮ็ดเป็นเบิดเลยบ่เจ้านะ
เป็น
โอ้ค่ำมาเลยหนึ่งรถบ่
โดย
อืม เจ้าเป็นคนหนึ่งของมือเลยบ่นาง
โดย
โอ้ อันไหนเนาะบัดนี้เนาะคือมาจับมือเขาอยู่แนวนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> คือมาจับมือเขาอยู่แนวนี้โอ้ยอยากกินขนมบ่อ่าอย่าบอกดูหำเออบักลาในเสื้อแดงอย่าบอกเด้อ อ่า Billy สิเว้ากับเอื้อยก็บ่ได้เว้าซ้ำพี่น้องเอ้ยถ้าผู้บ่าวสองคนนี้เนาะ เออ เข้าไผก่อนจะเว้าบ่นั่งเข้าไผก่อน
เขาไม่เท้า
เข้าแม่เฒ่า
โดย
อ่าเข้าอยู่เฮือนเจ้านี่
โดยเขาปะในเฮือนนี่
โอ้ เข้าป่าอยู่พี่บ่
โดย
เอาเป็นหยังเพิ่นขึ้นมาป่าอยู่พี่นั่ง
เอาเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเฮือนใหม่เด้
โอ้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่
โดย
แล้วเพิ่นก็เลยมาปะอยู่พี่
โดย
โอ้ใช้ข้าวเจ้าเองอยู่ใช้ซะ
บ่มี
เออ
พุ่นเขาเฮานี่
เออเขาไม่เฒ่าผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่นี่บ่
บ่แม่น เข้าผู้ที่นั่งอยู่พี่เด้
โอ้วังหันนี่บ่
โดย
โอ
ชื่อเรื่องอ่ะ
้เสื้อเหลืองนะ
โดย
อืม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  อ๋อพี่น้องเอ้ยก็รู้จักความอยู่ จะมีหมู่หลายอยู่บ่ในบ้านนี่บ่
มีสามสองคนหมู่อ่ะ
โอ้
ผู้ที่ตามเขานั่นน่ะหมู่เฮาอ่ะ
โอ้บัดนี้บ้านเจ้านี่ก็คือว่าน้ำกินน้ำใช้นี่เพิ่นไปเอาบ่อนเดียวเลยบ่
โดย
โอ้ เออน้องนี่เป็นคนที่ว่าดุพี่น้องเอ้ย เอ้าอันนี้ก็บ่ย้านข่อยเลยจักดีพี่น้องเอ้ยมาฮอดมาจับมือจับไม้บ่ย้านเลยพี่น้องเอ้ย อ่าปะน้องละ อ่าเดี๋ยวอ้ายสิพาไปเอาข้าวอย่าออกลูกอย่าได้ยืนบังลูกบักละ อ่าโอ้ยข่อยก็บ่เคยเห็นเด็กน้อยดื้อปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยมาเห็นอยู่บ้านนี่เลยดื้อสุดๆเลย อ่าเดี๋ยวปะไปเอาอันนั้นมาใหม่ปะเอามีกับอันน่ะกับข้าวเนาะ
โดย
อ้ายสิให้เป็นการตอบแทนเด้ออ่าในหน้าที่ที่ว่าเจ้าพาอ้ายไปเฮือนนั้นเฮือนนี้เด้อ
โดย โดยโดย
เออ เพิ่นพาเฮาไปถ่ายคลิปเฮือนนั้นเฮือนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ไป เออโอ้ยดื้อดิตายแล้วเออลงก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าให้น้องย่างไปเอาข้าวอยู่รถก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเอาข้าวให้น้องเนาะเป็นการตอบแทนน้องพาไปเฮือนนั้นเฮือนนี้ อ่าน้องล่ะ อ่าอยู่บ้านนี่คันมันมีเฮือนใดที่ว่าเพิ่นบ่มีอันกินอันหยังใดจะมาบอกข้อยเด้อ
โดย
เออเฮือนใดที่ว่ายังลำบากเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย มาย่างมาทางพี่ก็ได้อ้ายเรานอนอยู่ทางพี่ย่างมาทางพี่ก็ได้ เอ่ออยู่บ้านนี่บ่น้องล่ะ
โดย
ยังมีเฮือนภายในที่ว่าแบบว่าอันน่ะ อ่าผัวปะบ่หรือว่าผัวตายบ่หรือว่าเด็กน้อยกำพร้าบ่จังซี่นะลำบากยังมีอยู่บ่
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเฮือนหลังนั้นแหละถูกเนาะสองหลังกันเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยฮะรู้จักความอยู่ น้อง อ่ะยืนฐานนี้เด้อ
โดย
เอาเลยใช้เข่าจับเข่ามาให้นะอยู่ใช้เข่าทางนี้บ่ เข่ามาให้แน่สอบหนึ่งเอ้ยประมาณถุงหนึ่ง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไอเอาเข่าก็มีให้เจ้าไปต้มกินเด้อ
โดย
อ่าเป็นการตอบแทนพี่น้องเอ้ยที่ว่า Billy อ่ามาถ่ายคลิปแล้วก็น้องพาไปเฮือนนั้นเฮือนนี้ Billy ก็เลยถามว่าเฮือนน้องอยู่ไสสิขึ้นไปเฮือนน้องก็น่าพี่น้องเอ้ย เจ้าก็เคยอึดข้าวอึดน้ำกินอยู่บ่เฮือนเจ้าก็
อึด
อึดตลอดบ่
โดย
น้องหลายคนเนาะ โอ้ ป้าโทวัยรุ่นขี่รถนี่พี่น้องเอ้ยจะมาขี่ไวแท้ เออ เออเออโท ฮะน้องล่ะ อันนี้เขาก็มี
ขอบใจเด้อ
โดย อ่าเขาก็มีอันนี้ซ้ำนี่หัน เจ้ากินได้ประมาณจักมื้อ
ได้สามมื้อ
สามมื้อ
โดย
อ๋อคันสามมื้อก็อีหลาก็หมดแล้วเนาะซ้ำนี้เนาะ
โดย
เอาเสื้อเจ้านี่บ่มีตัวใหม่นะบ่คือเห็นแต่นุ่งแต่ตัวเดียวนี่
บ่
เจ้าบ่ได้มีส่งเสื้อหลายตัวบ่
บ่มี โดย
เสื้อเจ้ามีจักตัวนี่ล่ะ
มีแต่สามโต
เสื้อเจ้าสามตัวนึง
โดย
ส่งเจ้าได้ซะ
ส่งสองโต
โอ้เฉพาะอายมาบ่ได้เห็นเจ้านุ่งส่งตัวเก่า บ่มีเกิบบ่คือบ่ใส่เกิบ
บ่
เกิบบ่มี
เกือบ เกือบมันหัดแล้ว
เออเกิบขาดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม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  เอามีแต่ว่าแนวนั้นเด้ออันนี้ข้าวตัวนี้หาข้าวของอ้ายเองเด้อ
โดย
อ้ายซื้อมาแล้วก็อ้ายก็เฮ็ดใส่ถุงเอามาแจกอ่าคนที่บ่มีคนที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย Billy เห็นน้องอ่ารู้จักความ Billy ก็เลยเอาให้คันซั่นเดี๋ยวอ้ายกลับก่อนเด้อน้องเด้อ
โดย
เออเอาสบายดีเพิ่นแน่ลูกสบายดีได้บ่
สบายดี
<laughs> โดยบ่เป็นหยังน้องล่ะ